สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องอันนี้เป็นคำถามจากท่านผู้ฟังทางบ้านที่ใต้คลิป YouTube เนาะ อันนี้เขาจะถามว่าเราสามารถไปกะเทาะอีโก้อัตตาจนหมดกับคู่ karmic มาก่อนได้ไหมครับ แล้วพอมาเจอ twin flame เราสามารถรักเขาแบบไร้เงื่อนไขได้เลย เหมือนตื่นรู้กันมาก่อนจะเจอกันเป็นไปได้ไหมครับ เดี๋ยวอันนี้อาจารย์จะพูดยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะเจอ twin อะซึ่งมนุษย์เราเนี่ยค่ะ การที่จะตื่นรู้ค่อนข้างยากเพราะว่าการที่ twin มาเจอกันมันจะทำให้เหมือนเรามาจุดสตาร์ทให้เรารู้จักคำว่าการตื่นรู้หรือเกิดมาทำไม มีภารกิจอะไร หรือจะมีอีกกลุ่มกรณีหนึ่งที่ว่าเราเป็นนักปฏิบัติอย่างเช่น บวชจนนั่งสมาธิหรือเป็นพระอะไรเงี้ยค่ะที่ท่านเน้นการปฏิบัตินั่งสมาธิกรรมฐานหรือว่าคนที่เขาเรียกว่าวาระจิตของตัวเองอะมีการปฏิบัติจนถึงขั้นมีการเชื่อมต่อกับ Higher Self ว่างั้นเถอะหรือว่ารู้จิตภายในว่าเราเกิดมาทำอะไรมาเป็นใครอันนั้นอ่ะเป็นการตื่นรู้เบื้องต้น แต่โดยส่วนใหญ่ที่อาจารย์เห็นจะเป็น feminine นะที่อาจารย์เคยพูดว่าตัว feminine นะคะเขาจะมีจุดเริ่มต้นก็คือมีการเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้อยู่แล้ว 50% โดยพื้นฐานค่ะ แต่ไอตัว masculine จะไม่มีเพราะว่าเขาอีโก้อัตตาเขาเยอะเขาจะอยู่ทางโลกเป็นหลักอย่างเช่นเป็นพลังงานอย่างก็คือความมุทะลุดุดันการใช้ตรรกะเหตุผลเป็นหลักเนี้ยค่ะแต่ feminine เนี่ยเขาจะใช้ intuition หรือใช้จิตวิญญาณภายในหรือว่าความรู้สึกเป็นหลักมากกว่าความคิดหรือว่าตรรกะและเหตุผล เพราะว่าเขาจะเชื่อ sense ของตัวเองอะอาจารย์เห็น feminine เก่งนะเขาเป็นคนทำงานเก่งเพราะว่าเขาจะเชื่อ intuition หรือว่า sense ตัวเองเป็นหลัก หรือทำด้วยความรักส่วนใหญ่ feminine เขาจะทำอะไรตามที่เขารักที่เขาชอบอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัว masculine จะทำด้วยหน้าที่หรือความอยู่รอดหรือว่าอย่างเช่นทำงานที่ไม่ได้รักก็ทำได้ก็ทำไปใช้เขาเรียกว่าฝึกความอดทนแต่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะเน้นทำอะไรที่ทำตามความรู้สึกหรือความที่เขารักที่จะทำมากกว่า เพราะฉะนั้นนี่คือความต่าง มันมีความต่างด้านการเชื่อมต่อ intuition ของฝั่ง feminine อยู่แล้ว มีการเชื่อมต่อ higher self อะค่ะ หรือกรณีที่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นนักปฏิบัติ มีการนั่งสมาธิกรรมฐานเยอะๆ หรือว่ามีการคุยกับ higher self บ่อยๆ อันนี้คุณก็มีการคุยกับ higher self หรือคุยกับตัวเองบ่อยๆ ว่างั้นเถอะ คุณก็จะฟังเสียงภายใน คนที่สามารถที่จะคุยกับ higher self หรือฟังเสียงภายใน ฟัง sense ตัวเอง หรือเชื่อ intuition อาจารย์บอกเลยว่านั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่เขาเรียกว่าตื่นรู้ หรือว่าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร หรือทำตามเสียงในใจตัวเองอะว่าฉันเกิดมาทำอะไร หรือว่าเรามีหน้าที่อะไร หรือเขาจะนำทางให้คุณไป แต่คุณอาจจะมีการคุยกับ higher self แล้วแหละ แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคำว่าตื่นรู้คืออะไร บางคนยังไม่รู้เลย ทั้งที่คุยกับ higher self มาได้ตั้งนาน แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร starseed คืออะไร จักรวาลคืออะไร ต่างมิติคืออะไร ต่างดาวมีจริงไหมเนี่ย คือแสดงว่าคุณเชื่อ intuition ก็จริง แต่เขายังไม่ได้ให้เปิดโลกรู้เยอะขนาดนั้น จนกว่าคุณจะมาเจอคลิปนู่นนี่นั่น คุณถึงจะค่อยๆเชื่อมต่อ เขาเรียกว่าค่อยๆต่อจิ๊กซอว์แล้วเข้าใจทีละ step อะค่ะของแต่ละคนเนาะ หรือมีอีกกรณีหนึ่งคือคนที่ตายแล้วฟื้น คนที่ตายแล้วฟื้นเนี่ย บอกเลยว่าของเก่ามาพึบ อยู่ดีตื่นมาแล้วแบบ จิตวิญญาณคือเหมือนตายแล้วก็เกิดใหม่อะค่ะมันมีการปลุกจิตหรือว่ามีการที่เชื่อมต่อภายในก็คือ Higher Self เขาบังคับให้ตายแล้วฟื้นเพื่อที่ว่าจะได้รู้ตัวตนว่าคุณเป็นใคร อย่างเช่น รู้อดีตชาติเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกใครมาก่อน เป็นสามีภรรยาใครมาก่อนอะไรเงี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณต้องรู้ก่อนก่อนจะเจอ twin อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างกรณีที่คุณตื่นรู้ก่อนนะ แต่เป็นกรณีพิเศษนะ จะน้อยคนมาก เพราะว่าการที่เราจะหลุดจากการเป็นมนุษย์โลกทั่วไปอะค่ะอาจารย์บอกเลยว่ามนุษย์ณปัจจุบันขณะเนี่ยเขามีการเอาตัวรอดอยู่รอดอยู่ด้วยความยากลำบากอยู่ด้วยความเขาเรียกว่าการทำมาหากินหรือว่าเขาคิดว่าเกิดมาแล้วต้องมีเงินเยอะๆจะได้รวยจะได้แบบไม่ต้องลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาคิดว่าต้องมีความผูกพันจิตวิญญาณพ่อแม่ลูกยังไงฉันก็ต้องกลับชาติมาเกิดอีกมีความสายสัมพันธ์อย่างเช่นความรักว่าทุกภพทุกชาติฉันต้องกลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือมนุษย์โลกทั่วไปที่ยังอยู่มิติ4หรือยังอยู่มิติ3ที่คุณยังไป5ไม่ได้คือยังไม่รู้จักคำว่ารักไร้เงื่อนไขว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าเป็นไปได้แต่ส่วนน้อยมากๆค่ะที่ตื่นรู้ก่อนมาเจอ twin คู่ที่มี twin น่ะบอกเลยว่าน้อยคนที่จะตื่นรู้ก่อนส่วนใหญ่ feminine จะเป็นคนที่เชื่อมต่อหรือเขาจะรู้ล่วงหน้าก่อนหรือว่ามันรู้อะไรบางอย่างอาจารย์ guideline หลายคู่แล้วที่อยู่ดี feminine แบบรู้ล่วงหน้าแล้วอาจารย์เห็นคู่ที่ท่านปฏิบัติเป็นพระด้วยนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างเนาะว่าท่านน่ะเหมือนรู้วาระจิตว่าต้อง step นี้ step นี้อาจารย์บอกเลยนะ higher self เขาจะค่อยๆบอกทีละนิดทีละนิดเขาไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะเขาจะค่อยๆบอกว่าตอนนี้เธอต้องมาทางนี้นะตอนนี้เธอต้องมาทางนี้นะตอนนี้เธอต้องเจอคนนี้นะซึ่งเขาจะแบบเหมือนบอกเป็นปริศนาแต่ไม่ได้บอกทุกเรื่องอาจารย์บอกเลยค่ะแต่เวลาที่อาจารย์ guideline คนที่มาดู twin อันนั้น higher self บางคนก็อนุญาตให้อาจารย์บอกหมดเลยเพราะคุณเข้ากระบวนการ twin เรียบร้อยแล้วแต่คนที่เพิ่งจะเริ่มเข้า higher self จะไม่พูดเลยค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาต้องการให้ตัว twin เนี่ยมีการเชื่อมต่อหรือว่ามีการคุยกับ higher self ได้ก่อนอาจารย์สังเกตนะคู่ twin ที่เขาแบบรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น twin ส่วนใหญ่จะมาหาอาจารย์เพื่อให้อาจารย์ยืนยันว่าจริงไหมแล้วโดยส่วนใหญ่ higher self ก็จะพูดว่าอาจารย์ก็จะทักเลยติดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ใช่ไหมเขาก็บอกอาจารย์รู้ได้ไงก็รู้ที่ higher self ฟ้องว่าฉันก็บอกแล้วนะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ด้วยความที่ไม่เชื่อก็เลยให้มาผลักมาเจออาจารย์แพนเพื่อให้ยืนยันว่ามันจริงนะสิ่งที่เธอรู้อยู่แล้วมันเรื่องจริงอันนี้อาจารย์จะพูดได้หมดเลยว่าภารกิจคุณคืออะไรคุณต้องอยู่กันช่วงไหนต้องอยู่กันอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือ higher self จะบอกหมดแต่คนที่เพิ่งเริ่มเข้ากระบวนการเขาจะไม่บอกค่ะอาจารย์พูดเลยว่าเขาจะไม่อนุญาตให้อาจารย์บอกเพราะว่าเขาอยากให้เรามีการเชื่อมต่อหรือมีการปฏิบัติถ้าคุณรู้ก่อนล่วงหน้าคุณจะไม่มีการไขว่คว้าหรือไม่มีการปฏิบัติเชื่อมต่อกับเขาเลยอะถ้าเรารู้ไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละจุดเริ่มต้น twin เวลาเจอกันเพื่อปลุกให้คุณทั้งสองคนมีการตื่นรู้แต่กระบวนการอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันจะมี2กรณีระหว่าง twin มาเจอกันกระเทาะกันเองหรือ twin มาเจอกันแป๊บนึงเพื่อให้รู้ว่าปลุกให้คุณอะเหมือนสตาร์ทอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นรู้พอหลังจากนี้ก็จะโดนแยกให้อีตัว masculine ไปอยู่กับ karmic เพื่อไปกระเทาะกับ karmic เพราะเขาไปทำกรรมร่วมกันไว้อาจารย์ถึงบอกมี2กรณีที่พูดแบบยกตัวอย่างหลายๆคลิปเนาะอย่างเช่นถ้ากรณี twin เนี่ยมาเจอกัน มากระเทาะกันเอง มาวิ่งหนีกันไปกันมาสะท้อนกันไปกันมาเป็นหนังอินเดียตลอดเวลาคือ move on เป็นวงกลมตลอดเนี่ยอาจารย์บอกนั่นคือการกระเทาะกันเอง ด้วยความที่เราอ่ะเกิดมาทุกภพทุกชาติ หรือว่าเกิดมาหลายชาตินะคะแล้วเราเคยทำร่วมกันไว้กันเองอะค่ะทำกรรมกันเองอะ twin ทั้งสองคนที่อดีตชาติคุณอาจจะเป็นมนุษย์โลกทั่วไปที่เกิดมาเจอกันแล้วเป็นสามีภรรยาแล้วมีการทำกรรมร่วมกันไว้ โดยที่ณตอนนั้นคุณยังไม่ตื่นรู้เขาเรียกว่ามีคู่ twin ที่มาอยู่ด้วยกันแล้วยังไม่ตื่นรู้นะคะแต่ตอนนั้นอยู่ในรูปแบบคู่กรรมมีค่ะ เพราะว่าแต่ Higher Self บอกว่าถ้าเป็นณปัจจุบันขณะบอกเลยว่าเขาปลุกให้ชาว twin flame ทั้งโลกตื่นแล้ว แต่ในอดีตนะยอมรับว่าพลังงานมันยังลงมาไม่ได้ หรือว่าเขามีการค่อยๆปลุกทีละคน ส่วนใหญ่จะไปทางยุโรปก่อนค่ะ ทางเอเชียยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะมีการปลุกตั้งแต่ปี 2020 แล้วอะจริงๆที่ปลุกแบบหนักหน่วงเลยนะ 2020 แล้วหลังจากนี้ก็เนี่ยช่วงนี้มาแบบเยอะเลยค่ะ เพราะเขาค่อยๆไล่ปลุกแล้ว แต่ตอนนี้อาจารย์บอกเลยว่าเขาเร่งกระบวนการทุกคู่ปลุกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ตื่นรู้แต่อยู่ที่ว่าพลังงานของ feminine จะทำให้ดึงดูด masculine เข้าภารกิจได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ากรณีแรกที่ feminine กับ masculine มากระเทาะกันเองเนี่ย อันนี้เราจะสะท้อนกันไปกันมาทำกันเจ็บกันไปกันมาเพื่อเอากรรมในใจที่อดีตชาติเราอาจจะทำอะไรกันไว้อะค่ะเพื่อผุดปมออกมาปมนั้นอะมันเป็นปมไม่ใช่แค่ชาตินี้นะคะ เป็นปมในจิตวิญญาณที่แบบมันรากลึกในจิตวิญญาณหลายๆภพชาติที่เราเจอกันอะเวลาเราเจอกันเราถึง intense เนี่ยค่ะเพราะว่าเราคือคนเดียวกันมันคือจิตดวงเดียวกัน แล้วเราเคยทำอะไรกันไว้ร่วมกันไว้ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นแรกๆคู่ twin ที่มากระเทาะกันเองอะคุณต้องใช้กรรมก่อน พอหลังจากนี้พอคุณใช้กรรมเสร็จมีการกระเทาะอีโก้อัตตารู้จักคำว่ารักไร้เงื่อนไขได้ทั้งคู่เนี่ยหลังจากนี้คุณก็จะมาสร้างบุญบารมี หรือว่าเป็นคู่บุญบารมีที่ในการช่วยเหลือคนอื่น หรือช่วยดูแลกันและกันอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นกรณีแรกส่วนกรณีที่ 2 เวลา masculine มาเจอ feminine แล้วเนี่ย feminine เป็นฝ่ายวิ่งหนี หรือเป็นฝ่ายที่ตัดสินผู้ชายแล้วตัดสินเขาว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้จน feminine เป็นฝ่ายหนีก่อนอาจารย์ย้ำเลยนะ step แรก feminine จะเป็นฝ่ายวิ่งหนี masculine ก่อนเสมอเพราะอะไรรู้ไหมคะมีความกลัวเยอะอย่างเช่น ตัดสินคิดลบรักไร้เงื่อนไขไม่ได้ ด้อยค่าตัวเองคิดลบกับไอ้ฝั่ง masculine อะไรเงี้ยค่ะจนเขาวิ่งหนีไปอ่ะพอคุณวิ่งหนีไปปุ๊บเนี่ยแหละกระบวนการนี้แหละที่จะผลักให้ตัว masculine ไปเลือก karmic เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณทำเขาเจ็บโดยที่คุณไม่รู้ตัวทั้งที่อาจารย์ถึงบอกแล้ว feminine ทุกคนนะที่อาจารย์คุย guideline เนี่ยคิดลบกับ masculine จริงๆ พออาจารย์จี้ปมหรือว่าจี้จุดที่เขาติดอะค่ะให้เขาปลดล็อกเขาบอกใช่ค่ะอาจารย์ใช่เลยแบบหนูก็ไม่รู้ทำไมถึงคิดลบอาจารย์ถึงบอกว่า twin อะมันมนุษย์โลกทั่วไปอาจารย์เข้าใจค่ะ เรายังเป็นมนุษย์อยู่เนาะมันยังเขาเรียกว่าเพิ่งเข้ากระบวนการการตื่นรู้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนจะมีการตัดสินหมดว่าคนนั่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ดูภาพลักษณ์แล้วเขาดูแบบเป็นคนไม่ดีเลยดูเจ้าชู้จังเลยเขาดูดบุหรี่กินเหล้าแน่เลยเขาแบบไม่รักฉันแน่อะไรอย่างเงี้ยคือ feminine จะมีความกลัวเยอะอย่างที่อาจารย์บอกเขาจะติดความกลัว แต่ตัว masculine จะติดความเชื่ออาจารย์ย้ำตรงนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ step นี้แหละที่จะผลักให้ masculine ไปเอา karmic ค่ะ แล้วหลังจากนี้คุณก็ต้อง ถอยหมายถึงว่าตัว Higher Self จะจับคุณแยกตัว feminine แยกเพื่อให้คุณรักตัวเองให้เป็นแต่พอคุณรักตัวเองเป็นเข้าภารกิจหรือว่ามีการปฏิบัติแต่ กระบวนการนี้อาจารย์บอกเลยนะเวลา feminine ที่รักตัวเองไม่เป็นส่วนใหญ่ masculine จะไปเลือก karmic นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นกระบวนการที่อดีตชาติคุณอาจจะทำกรรมร่วมกันน้อยหรือว่ามันไม่มีส่วนที่คุณจะต้องไปกระเทาะกับเขาอะเพราะฉะนั้นเมื่อ masculine ไปเลือก karmic กระเทาะกันหนักหน่วงมากค่ะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าเวลา twin เจอกันอะผู้ชายตัว masculine อะจะเห็นตัว feminine อะ เหมือนนิสัยอดีตที่เขาเคยเป็นมาก่อนอาจารย์บอกเลยว่า masculine เวลาเจอ feminine เหมือนมาใช้กรรมอะค่ะเพราะว่าเราเคยทำกรรมไว้โดยการที่ไปกระทำคนอื่นอย่างเช่นขี้งอนเอาแต่ใจ control บังคับชอบแบบขู่ชอบทำร้ายคนอื่นหรือชอบมันเห็นแก่ตัวว่างั้นเถอะอาจารย์เป็นค่ะถ้าพออาจารย์มาเจอ feminine อะโอ้โหมาดูแล้วนิสัยเราชัดๆอะพอมาดูแล้วมันสะท้อนตัวเองไงคะว่านิสัยเราเลยอ่ะแบบมันเลยทำให้เราเข้าใจไงคะว่าโอ้โอเคโอเคเข้าใจเนี่ยนิสัยเก่าที่ฉันเคยเป็นเพราะฉะนั้นพอเราโตขึ้นหรือเราผ่านนิสัยเดิมมาแล้วเนี่ยแล้วมีการเปลี่ยนเราสามารถสอน feminine ได้ด้วยว่าเนี่ยเคยเป็นมาก่อนนะแต่คุณจะแก้นิสัยตรงนี้หรือว่าคุณจะเปลี่ยนแนวคิดให้โตเหมือนที่อาจารย์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะการเจอกันเนี่ยอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างการกระทบกันเองนะเราจะเห็นเขาแบบเหมือนตัวเองในสมัยก่อนอย่างเช่นเมื่อ10ปีที่แล้วแล้ว feminine เราเพิ่งเป็นอย่างเงี้ยแต่เรานิสัยเดิมอะตั้งแต่10ปีที่แล้วของ masculine อะแต่พอมาดู feminine บอกโหนิสัยฉันเลยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายอมแล้วเราไม่โกรธเขาและเข้าใจแล้วเราก็ให้อภัยเขาแล้วสอนเขาไปด้วยเพราะตัว masculine จะสอนให้ผู้หญิงโตในด้านของความรักอย่างที่อาจารย์บอกแต่ถ้าตัวไอ้ masculine ไปเลือก karmic หรือเลือกคู่กรรมเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเขาก็จะเจอสะท้อนจากคู่กรรมที่ว่าคู่กรรมคนนั้นน่ะนิสัยจะเป็นนิสัยของ masculine เลยอะนิสัยเก่าเขาแล้วหนักกว่า มันจะแบบเท่าทวีคูณอย่างเช่นเป็นคนที่ลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวทำร้ายคนอื่นโดยเอามาเป็นของตัวเองอะซึ่งปกติ masculine เป็นอาจจะเป็นนิดหน่อยหรือว่าอาจจะเห็นแก่ตัวแค่แบบลักเล็กขโมยน้อยอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะแต่พอเจอคู่ karmic มันหนักกว่าอย่างเงี้ยค่ะเขามีการสะท้อนจนสร้างความเห็นแก่ตัวจน masculine มันแบบ มันต้องผงักจนถึงขั้นบอกว่าโอเคฉันจะไม่ทำนิสัยแบบนี้เพราะรู้แล้วว่าเนี่ยคือนิสัยเขาแต่ฝั่งไอ้ตัวที่เป็น karmic เขาทำแรงกว่าจนเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคมันมีความรู้สึกมันต่อต้านหรือมีความรู้สึกว่า ไม่โอเคกับนิสัยแบบนี้เลยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าฉันจะไม่เป็นคนแบบนี้เนี่ยแหละค่ะคือการสะท้อนที่มันรุนแรงกว่า twin มันแรงแล้วนะคะแต่ถ้า masculine ไปเอา karmic มันจะแรงกว่ากรณีแรกที่ twin มันเจอกันแล้ว มันจะวิ่งเป็นหนังอินเดียไปไปมาแล้วจะ move on เป็นวงกลมใช่ไหมคะอันนี้เขาจะไม่แยกจากจนกว่าคุณจะมีการปรับทัศนคติมีการจูนให้คลื่นมันตรงกันหรือให้ศีลเสมอกันหรือว่ามีความเคลียร์ใจให้เท่ากันอ่ะเขาเรียกให้ศีลเสมอกันให้ได้จนไม่มีอีโก้อัตตาแล้วแล้วคุณทั้งสองคนรักไร้เงื่อนไขได้แล้วทั้งคู่เนี่ยคุณจะ reunion อย่างถาวรมันจะไม่มีการแยกจากอีกหรือว่าจะไม่มีบุคคลอื่นมาแทรกแล้วอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างกรณีแรกอันนี้ยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันเนาะส่วนถ้ากรณีที่ ตัวฝั่ง masculine ไปเอา karmic แล้วอะเนี่ยแหละฝั่ง feminine จะหนักตรงที่ว่ามันไม่ได้หนักตรงกระเทาะกันเองนะ แต่จะหนักตรงที่ว่าคุณจะดึงตัว masculine อะให้เข้าภารกิจยังไงนี่แหละหน้าที่ของคุณที่จะหนักหน่อย เพราะว่า feminine กระบวนการนี้อาจารย์บอกเลยต่อให้คุณไม่ได้เป็นฝ่ายกระเทาะกับเขาเอง แต่พลังงานของคุณจะด้อยค่าตัวเองมาก เวลาคู่ twin ที่เจอสถานการณ์นี้ที่ไอตัว masculine ไปเลือก karmic คุณจะด้อยค่าตัวเองว่า masculine ไม่รักฉันเขาไปเลือกคนอื่นเขาอย่างนั้นอย่างเนี้ยบอกเลยพลังงานแบบนี้ดึงดูดเขาไม่ได้แล้วเขาก็จะยังทนอยู่กับคู่ karmic แต่ถ้าคุณกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองแล้วมามีการเชื่อมต่อหรือฟังเสียงภายในหรือฟัง sense สัมผัส higher self อะค่ะเขาจะนำพาให้คุณเจอภารกิจโน่นนี่นั่นให้คุณทำจนคุณรู้สึกว่าคุณสามารถรักไร้เงื่อนไขแม้กระทั่งถ้าเขาไปเจอ karmic แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะให้อภัยเขาหรือว่ามีการแบบส่งพลังความรักให้กับเขาทั้งสองคนนะให้เขามีความสุข คือเหมือนประมาณว่าฉันไม่ได้ยึดติดเขาทางกายภาพแต่ฉันรักทางจิตวิญญาณ และเราก็ให้ความรักเพราะ feminine เวลาที่มีการปฏิบัติหรือมีการเชื่อมต่อกับ higher self เนี่ยจิตวิญญาณคุณจะสูง ซึ่งจะดึงให้อีกครึ่งหนึ่งเขาสูงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เขาหลุดจากวงจร karmic อะค่ะเราต้องให้พลังงานบวกๆให้ความรักเขาแบบรักไร้เงื่อนไขอะโดยที่เราไม่ได้คาดหวังว่าต้องการให้เขามาเป็นอะไรกับเรานะ แต่เราแค่ต้องการให้เขามีความสุขและหลุดพ้นจากกรรมที่เขาเป็น แค่นั้นเองนั่นแหละมันจะทำให้ผลักแล้วก็เป็นแรงดึงดูดทำให้เขาต้องการแบบโอเค เขาเข้าใจแล้วมันกระบวนการของ twin อะเดี๋ยว higher self เขาจะจัดการเองค่ะ เวลาพลังงานผู้หญิงได้ ตัว higher self จะผลักให้ตัว masculine เขารู้กระบวนการของเขาเองเพราะ higher self เขาทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานผู้หญิงคุณต้องมีแรงดึงดูดอย่างเช่น รักตัวเองเป็นเห็นคุณค่าตัวเอง เชื่อมต่อ higher self เชื่อ higher self ค่ะ เวลา higher self บอกสารอะไรหรือว่าเวลาเขาให้ทำอะไรคุณทำตาม higher self เป็นเด็กดีให้เขาอะเดี๋ยวตัว masculine เขาจะรู้เองเพราะ higher self เขาจะจัดการของเขาเองค่ะพอหลังจากที่เขารู้ว่าเขาเป็นใครต้องทำอะไรหรือว่าสิ่งที่เขาต้องเลือกคืออะไร หรือคนที่เป็นของเขาคืออะไรเนี่ยคือตัว masculine อาจารย์หมดเลยมันมีความอดทนสูงค่ะ ต่อให้อยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่น่ารักกับชีวิตมันก็ทนได้ค่ะ ยังดีกว่าแบบต้องไปในอนาคตที่มันไม่รู้หลักแหล่งว่าเขาต้องทำอะไร แต่ถ้าเขาอยู่ปัจจุบันแล้วความรู้สึกมันจับต้องได้หรือว่ามันเป็นรูปธรรมหรือมันเป็นความเคยชินของเขาเขาก็ทนได้นะ เพราะอาจารย์เป็นอย่างนั้นจริง ๆ กว่าจะพังทลายในสิ่งที่เขาเป็นมันไม่ง่ายนะ ยาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแรงดึงดูดมากพอเขาจะยอมจบจาก karmic คือยอมพังทลายชีวิตเก่าของเขาอะที่เหมือน tower ที่พังทุกอย่างแล้วมาเริ่มต้นใหม่ คือกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กล้าที่จะเลือกประตูบานใหม่อะประตูบานเก่าคือ higher self ผลักให้ปิดทันทีหรือมันพังไปเลยโดยที่แบบ ต่อให้เขากลับไปก็ไม่เหมือนเดิมอะว่างั้นเถอะเขาก็ต้องมาเดินตามทางที่ higher self ให้เดิน แต่ก่อนที่เขาจะมาได้ผู้หญิงทำยังไงล่ะ คุณ energy คุณดึงดูดเขาได้ไหม หรือคุณรักไร้เงื่อนไขได้ไหม โดยที่ไม่โกรธไม่เกลียดเขาไม่เกลียดคู่ karmic เขาแล้วให้ความรักพวกเขาแล้วเราแค่ส่งพลังงานดีๆให้พวกเขาแล้วแบบให้เขามีความสุข ฉันเห็นเธอมีความสุขฉันก็ดีใจละแล้วก็ขอให้พวกคุณอะหมดจากกรรมกันไวๆแค่นี้เองคือคุณส่งพลังงานแค่นี้เดี๋ยวเขาจะรู้เองค่ะว่าเขาต้องเลือกอะไรอ่ะอันนี้อาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างโดยสรุป2กระบวนการเนาะอย่างที่บอกว่าการตื่นรู้เนี่ยถ้าพวกคุณมีของเดิมมาอยู่แล้วตั้งแต่อดีตชาติที่เป็นนักปฏิบัติมาก่อนอาจารย์เห็นค่ะว่า อดีตชาติคุณเคยปฏิบัติจนนิพพานอะพอคุณเกิดมาชาตินี้คุณยังอาจจะติดค้างหรือต้องการทำงานเพิ่มอะค่ะคุณก็กลับชาติมาเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วคุณแค่ปฏิบัตินิดเดียวคุณแบบมีการเชื่อมต่อหรือตื่นรู้ได้เลยอย่างอาจารย์เนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวคือเบื้องต้นเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กแต่ไม่ได้เป็นจริงจังลักษณะจริงจังขนาดนั้นค่ะที่มาเน้นการปฏิบัติเพราะเราทุกข์ในด้านของความรักโดนหักหลังทรยศจนเอาตัวเองเข้าในการแบบถือศีลแปดเพื่อเยียวยาใจในการปลดทุกข์อะแต่พอสุดท้ายก็ทำมั่งไม่ทำมั่งไม่ได้ทำตลอดแต่เป็นคนมี sense อยู่แล้ว sense แบบปิ๊งแวบอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เชื่อ sense ตัวเองอาจารย์เป็น masculine ที่ไม่ค่อยเชื่อแล้วความรู้สึกเราเลี่ยงเราหนีเราไม่ยอมรับแต่พอเรามาเจอ twin เนี่ยแหละมันเป็นจุดติดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออว่ะเราต้องเปลี่ยนตัวเองจริงๆอ่ะเพราะพลังงาน feminine ของอาจารย์เขาได้ไงคะเขารักตัวเองมากมันเลยทำให้อาจารย์รู้สึกว่ามันปลุกอาจารย์ไปในตัวมันเลยไวเวลาคู่ twin ที่เจอกันนะอาจารย์บอกเลยว่าทางจิตวิญญาณของ masculine หรือของ feminine ก็ตามมันจะไวกระบวนการจะไวมากแต่ถ้าคุณยังไม่เจอเนี่ยกว่าคุณจะตื่นรู้กว่าคุณจะรู้มาจากไหนกว่าคุณจะถึงขั้นแบบ เข้าภารกิจแล้วเนี่ยจะค่อนข้างช้าหน่อยอย่างอาจารย์แพทเขาไม่มี twin เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะช้าแต่ที่ได้พร้อมกันเพราะอะไรเพราะอาจารย์แพทได้ก่อนอาจารย์แพทตื่นรู้ก่อนอาจารย์แพทนะแล้วคราวนี้พออาจารย์เปลี่ยนอาจารย์แพทก็เลยเชื่อแล้วเขาก็เลยตื่นตามค่ะคนในบ้านคุณแม่ก็เลยตื่นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละอาจารย์บอกพลังงาน twin มันวิเศษคือมันเป็นแรงผลักให้กันและกันเป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าตื่นรู้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างให้กับสังคมหรือแม้แต่ในครอบครัวเราค่ะให้เป็นตัวอย่างที่ดีว่าการตื่นรู้มันเป็นยังไงรักไร้เงื่อนไขเป็นยังไงหรือว่าการที่เราเป็นคนดีขึ้นหรือว่าทำเพื่อสังคมมันเป็นแบบไหนเนี่ยมันทำให้คนข้างกายเราเขายอมรับเราก่อนมันคือการเปลี่ยนจริงๆนะมัน twin เวลาเจอกันไม่ใช่ว่าคุณยังเป็นคนเดิมไม่ใช่นะคะ twin เจอกันคุณจะเปลี่ยนทั้งเขาทั้งเราคือทั้งสองคนมันต้องเปลี่ยนลักษณะนิสัยคือเปลี่ยนจริงๆอ่ะเหมือนคนละคนเหมือนคนเก่าตายแล้วเกิดใหม่มันเหมือนคนตายแล้วฟื้นว่างั้นเถอะแต่คนที่โดนกระบวนการตายแล้วฟื้นอันนั้นก็โดนเร่งอีกรูปแบบหนึ่งเนาะเพราะเขามีภารกิจทางจิตวิญญาณเขาก็เลยต้องเจอแบบนั้นแต่คู่ twin ที่ต้องมาขัดเกลาอีโก้ต้องเอาอัตตาออกเนี่ยก็จะบันเจอกันเพื่อให้ตื่นแหละค่ะเพื่อเป็นคู่ตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นว่าต่อให้เราจะเป็นคู่ twin ที่มันต่างกันมากแต่ฉันก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันหรืออยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะอาจารย์ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะโปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด 2 กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส 1111 คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส 2222 การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ LINE ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ